ค่ะคือคือในส่วนตรงนี้เนี่ยตัวหนิงเองต้องบอกว่าหนิงยังไม่ได้เห็นในเรื่องของของหมายหมายมาหมายเรียกมานะคะอือฮึ
แต่เราได้ยินข่าวนั้นยังไงบ้างคะพี่หนิงว่าแบบมีชื่อเราอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆหนิงหนิงหนิงต้องเรียนอย่างนี้ว่าเวลาที่ที่มีการนำเสนอข่าวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือคือเราก็ไม่ได้แน่ใจหรอกว่าคือเอางี้ต้องบอกว่าทางคุณแชมป์เองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ออกมาพูดว่าเขาจะฟ้องใครเขาไม่ได้ออกมาสัมภาษณ์ไม่ได้ออกมาอะไรมันเป็นข่าวที่ที่ถูกเขียนขึ้นมาซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางคุณแชมป์เองเนี่ยเขาได้ทำแบบนั้นแล้วหรือเปล่าในส่วนของหนิงเองหนิงก็ยังไม่ได้รับหมายศาลหรือว่าหมายเรียกอะไรนะคะ
ได้ให้ใครลองไปเช็คไหมคะว่า
อะไรนะคะ
ที่มี list รายชื่อเหมือนกัน
เอ่อถ้าถามว่ามีการคุยกันไหมก็ก็มีมีมีการคุยกันน่ะนะคะแต่ว่าโดยโดยโดยใน detail อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ยังไม่ได้มีใครเห็นหมายหรือว่าอะไรยังไงก็ตรงนี้ก็เลยเลยยังไม่ได้รู้ว่าเรื่องจะเป็นยังไงค่ะ
สมมุติว่าคือถ้าสมมติหมายมันมาส่งหลังจากนี้อะไรเงี้ยพี่หนิงจะดำเนินการยังไงต่อ
เอ่อจะดำเนินการไงต่อคือถ้าหมายส่งมาเราก็ต้องดำเนินการตามที่ตามตามขั้นตอนของของของกฎหมายที่ที่จะต้องทำจะต้องไปชี้แจงต้องไปอะไรเราก็ต้องทำให้ให้มันถูกต้องตามขั้นตอนอยู่แล้วเราก็คงไม่ได้ว่าเฮ้ยจะหนีหรือว่าจะอะไรอะค่ะ
แอบสงสัยไหมคะว่าตรงไหนที่ทำให้คิดว่าเขาจะฟ้องเราพี่หนิง
เอ่อสงสัยไหม
หรือเราไปพูดอะไร
มันมันอาจจะว่าด้วยด้วยความที่เราก็ทำงานอยู่ในวงการเราก็มีการอ่านข่าวอะนะคะ
เล่าข่าว
มีการเล่าข่าวซึ่งซึ่งซึ่งเอาจริงๆตรงเนี้ยเราก็ยังไม่ได้ยินจากปากทางคุณแชมป์เองก็หนิงก็ยังคิดว่าคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรสำหรับตัวหนิงเองนะคะ
แสดงพี่หนิงก็คิดว่าแค่เป็นแค่ข่าวที่เขียนกันขึ้นเป็นแค่ข่าว
มีการ
คือ
อย่างเดียว
คือจริงๆต้องบอกว่าไอ้เรื่องไอ้เรื่องของคดีความเนี่ยมันมันมีเรื่องเอ่อพัวพันกันมาตั้งแต่แปดปีที่แล้ว
ตั้งแต่น้องสาวเขา
อยู่แล้วกับกับกับคุณน้ำหวานเองอะนะคะซึ่งเอ่อ ยังไงดีล่ะต้องบอกว่าวันนี้หนิงเองกับคุณน้ำหวานเองก็ต้องบอกว่าต้องคือเคลียร์หมดแล้วเคลียร์กันจบแล้ว
อันนั้นซึ่งนานมากแล้ว
เอ่อไม่ได้นานมากค่ะคดีความทั้งหมดเนี่ย คือมันก็เป็นมาตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อเมื่อแปดปีที่แล้วซึ่งซึ่งล่าสุดเนี่ยนะคะก็คือมีก็มีการขึ้นขึ้นขึ้นในส่วนของของศาลอาญาก็ตัดสินเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีขึ้นในส่วนของศาลแพ่งซึ่ง
ผลสรุปเป็นยังไงบ้าง
หนิง ผลสรุปเป็นไงก็คือหนิงถอนฟ้องทั้งหมดค่ะ
เพราะอะไรอะคะทำไมถึงถอน
เพราะอะไรเพราะอะไรคือหนิงว่าหนิงว่าสำหรับตัวหนิงเองเนี่ยมันมันมันมีเรื่องราวที่ทำให้เรา เวลาที่เราจะต้องขึ้นศาลหรือว่าเราจะต้องมานั่งปวดหัวกับเรื่องอะไรที่มันมันผ่านไปแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นเป็นอะไรที่ จะว่าว่ามันเป็นพลังงานลบๆในใจเรา ก็ว่าได้แล้ววันนี้เนี่ยเหมือนเราก็ต้องเราโตขึ้นเราเราเป็นแม่คนเราต้องสอนลูกเราต้องดูแลน้องๆมันมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากหลุดจากจากสิ่งเหล่านี้
อืม
แล้วก็จริงๆเนี่ยมันถามว่ามันพูดแล้วมันก็ดูเหมือนนางเอกดูเหมือนนางฟ้ามันก็ไม่ได้ง่ายหรอกนะที่จะทำให้ทุกอย่างมันหลุดจากสิ่งเหล่านี้ที่เราเคยเจอมาแต่ถามว่าพอเราคิดว่าโอเคเรา เราเราปลดล็อกมัน ความรู้สึกเราอะก็มีความสุขและเราก็สบายใจคือมันไม่จำเป็นเรื่องมันผ่านไปแล้วเอ่อมันถูกตัดสินไปแล้วมันไม่จำเป็นต้องมาเอาถูกเอาผิดกัน ใช่แบบกันไปแบบ แล้วสุดท้ายมันก็ก็ไม่ไม่ได้อะไรดีขึ้นมากับชีวิตแต่พอมันปลดล็อกไปเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออตัวเราเราก็เราก็สบายใจเจอหน้าเจอหน้าคุณน้ำหวานเองก็ก็ก็รู้สึกสบายใจ
ณวันนี้ถือว่าให้อภัย
แสดงแสดงว่าหลังจากนั้นก็คือสามารถคุยกันได้กับคุณน้ำหวาน
ถามว่าคุยกันได้ไหมก็คุยกันได้ค่ะเพราะว่าเอาจริงๆแล้ววันที่เมื่อวันวันที่เคลียร์กันก็ก็เป็นอะไรที่ที่จบลงด้วยด้วยด้วยดีด้วยดีด้วยดีทั้งทั้งสองฝ่ายค่ะ
ณวันนี้ไม่ได้ติดใจอะไรในฝ่ายของเขาแล้ว
สำหรับตัวหนิงเองคืออย่างที่บอกว่าหนิงอะมีมีมีจุดที่ที่ที่หนิงรู้สึกว่าบางอย่างอะหนิงติดใจแต่ในจุดที่หนิงติดใจเนี่ยทางทางทางน้ำหวานเองเนี่ยเขาก็ได้ทำให้หนิงมีความรู้สึกว่าเออหนิงสบายใจพอมันสบายใจเนี่ยมันก็ทำให้แบบอะไรที่มันอยู่ในใจอะมันมัน มันมันเหมือนมันปลดล็อกอะแต่ทั้งหมดทั้งมวลอันเนี้ยหนิงต้องบอกว่า มันก็ใช้เวลาเนอะแต่พอเวลามันปลดไปได้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออมันมันมันคือดีอ่ะมันคือดีสำหรับเราด้วยดีสำหรับ ทุกๆฝ่ายด้วย
แปลว่าคือพี่หนิงเองก็ไม่อยากที่อนาคตจะกลับมาอยู่ในวังวนแบบนี้อีก
การฟ้องร้องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพี่หนิงที่จะต้องอาจจะต้องขึ้น
คือคือหนิงเชื่อ
ศาลอะไรอย่างเงี้ย
คือคืออันนี้หนิงต้องบอกว่าหนิงเชื่อได้ว่าไม่มีใครหรอกที่ที่อยากจะมาอยู่ในในวังวนตรงนี้และการอยู่ในวังวนตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าตัวเราอะทุกข์คนรอบๆข้างเรามันก็ทุกข์ไปด้วยแล้วที่สำคัญคือถามว่าเอาชนะกันขึ้นมาแล้วสุดท้ายอะมันได้อะไรมันได้อะไรแล้วมันก็เอาชนะกันไปเรื่อยๆแล้วก็กลายเป็นว่ามันก็ยิ่งผูกผูกความแค้นผูกความอยากจะเอาชนะมันเข้าไปเยอะๆๆๆแต่ถ้าสมมุติว่าเราสามารถปลดออกมาได้อะ คือแต่ถามว่ามันต้องใช้เวลาไหมมันก็ต้องใช้เวลามันก็มีกระบวนการในเรื่องต่างๆที่มันเป็น detail ซึ่งขออนุญาตเป็นเรื่องส่วนตัวที่จะไม่ไม่พูดแล้วกันว่ามันเป็นเพราะเพราะอะไรนะคะอือฮะแต่ทั้งหมดทั้งมวลบอกเลยว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้เราตัดสินใจแบบนี้เลยก็คือลูกเรา
อืม
คือวันนี้เราเป็นแม่คนเนาะเราจะสอนลูกเราในอนาคตยังไงเราก็ต้องเป็นแบบตัวอย่างที่ดีอะไรหลายๆอย่างให้เขาก่อน
ค่ะ
อือฮึ
หนิงขออนุญาตถามถ้าในอนาคตมันมีหมายศาลจากฝั่งคุณแชมป์เข้ามาอาจจะเป็นคดีหมิ่นประมาทหรืออะไรอย่างเงี้ยเราพร้อมรับมือสู้ยังไงไหมคะ
ค่ะ ค่ะ คือเอาจริงๆวันนี้อย่าใช้คำว่าจะสู้กันเลยดีกว่าหนิงว่าใช้คำว่าสู้กันนะวันนี้ไม่ว่าจะตรงไหนตอนนี้มีแต่คำว่าสู้กันทั้งนั้นเอาเป็นว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเราก็ดำเนินการในส่วนที่เราต้องดำเนินการแล้วก็ชี้แจงในส่วนที่เราต้องชี้แจงดีกว่าคือคงคงไม่ถึงขั้นบอกว่าจะไปเอาชนะค้าคานกันหรือว่าเขาฟ้องมาจะฟ้องกลับก็คือไม่สมมุติถ้าจะถูกฟ้องมาหรือว่าอะไรเราก็ชี้แจงแล้วก็ก็ดำเนินการในส่วนของเราแค่เท่านั้นแล้วก็พอ
จะสายตรงโทรไปถามเลยไหมคะว่าตกลง จริงไหมจะได้คลายคาคาใจอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเจอกันก็ก็ก็คุยกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่หนิง